ถ้าลังละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วยังไม่กดสั่งก็เตรียมตัวกดราคาเต็มลังละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าได้เลยทุกคนบอกเลยว่าน้ำยาซักผ้าท็อปฟอร์ดแบรนด์ของคนไทยที่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาให้เยอะๆแบบนี้ไม่มีนะคะเขาไม่เคยมาจัดโปรอะไรแบบนี้แต่รอบนี้เขาจัดให้แล้วแสดงว่าต้องรีบกดสั่งเลยตัวนี้กลิ่นหอมมากทุกคนให้ดูฟองฟองเยอะมากแล้วที่สำคัญคือซักเครื่องได้ซักมือได้ผ้าหอมมากเขาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาให้แล้วเป็นสูตรหัวน้ำหอมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาให้แล้วไม่ต้องไปใส่ไปหาซื้อเพิ่มเลยรอบนี้สั่งมานะคะได้ลังละสองร้อยแต่มีคนกดได้ลังละร้อยกว่าบาทเอาคิดดูกดเอาเลยนะคะตัวเนี้ยหนึ่งถุงจะได้ไปถึง หนึ่งพัน มลเลยนะมันเป็นสูตร ทู in วัน ค่ะไม่แปลกใจเลยที่มันจะซักผ้าตอนกลางคืนได้แบบไม่เหม็นอับนะเป็นสูตรลดกลิ่นอับเป็นสูตรหอมเข้มข้นแล้วก็หอมติดทนด้วยนะคะรอบนี้เราสั่งมาเอาไว้ซักผ้าห่มผ้านวมผ้าปูที่นอนนะคะทุกคนเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากมันซักผ้าอะไรก็ได้นี่ทุกคนให้ดูอุ้ยฟองเยอะมากใครสนใจนะคะตอนนี้พิกัดอยู่ในตะกร้านะคะถ้าเห็นลังละร้อยกว่าบาทรีบกดไปเลยบอกเลยว่าคุ้มมาก
เธอซักผ้าตอนกลางคืนนะทำไมหอมจังใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอ่ะ
ไม่เอาปรับผ้านุ่มเหรอ
ใช่
ใครบอกว่าใช้ไม่ได้ใช้นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูไม่ได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่นี่นี่ใช้ตัวนี้เลยเป็นน้ำยาซักผ้าแบรนด์คนไทยไงของท็อปฟอร์ดวันนั้นที่บอกให้เอาไปใช้ก็ไม่ยอมลองตัวนี้เขาผสมปรับผ้านุ่มมาให้แล้วที่มันกลิ่นหอมนี่หอมข้ามกำแพงไปข้างบ้านเลยนะวันก่อนนะข้างบ้านถามว่าใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอยากใช้บ้างบอกไปเลยว่าไม่ได้ใช้นี่ใช้ตัวนี้เลยท็อปฟอร์ดเป็นแบรนด์ของคนไทยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาให้แล้วหอมถนอมใยผ้าสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรที่ซักได้ทุกฤดูกาลเลยนะไม่ว่าจะเป็นซักกลางคืนตากกลางคืนหรือว่าจะตากผ้าในที่ร่มแม้กระทั่งฝนตกอ่ะก็สามารถซักได้มันไม่เหม็นอับเพราะว่านี่เลยมันเป็นสูตร ทู in วัน เป็นสูตรลดกลิ่นอับนะหอมแล้วก็ถนอมใยผ้าเนี่ยซักเครื่องซักมือคือซักได้หมดเลยนะแล้วก็ชอบมากก่อนหน้านี้ใครกดไปลังละสองร้อยต้องมีเสียใจนะเพราะในตะกร้านี้เหลือร้อยเจ็ดสิบสองถูกมาก
เคยสั่งมาแล้วไม่เห็นจะหอมขนาดนั้นเลย แต่ว่าสั่งมาจากร้านอื่นนะ ไม่ใช่ร้านนี้ น้ำยาซักผ้าของแบรนด์เนี้ยไอสั่งมาสี่ห้ารอบแล้ว แล้วยิ่งเป็นรอบล่าสุดที่ไอสั่งมานะ น้ำยาซักผ้าโคตรเข้มข้นเลยอะแล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะแดดก็แทบจะไม่มีไอก็เลยต้องมาซักผ้าตอนกลางคืนแทบจะทุกวัน แต่ดีนะที่ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรลดกลิ่นอับไอตากผ้าในบ้านตากตอนกลางคืนนะ ผ้ายังโคตรหอมว่าเวลาตากผ้าทีไรนะกลิ่นผ้ามันหอมมาจนพี่ข้างบ้านเขาทักไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้แค่น้ำยาซักผ้าตัวเดียวก็คือจบเลยปกติลังนึงไอเคยซื้อมาสามสี่ร้อยเลยนะแต่ถ้าใครกดสั่งในคลิปไอวันนี้เหลือลังละแค่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท